สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการประกอบเครื่องรุ่น Perfect Scoop ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ โถ ใบพัด ฝา อุปกรณ์ที่แถมมานะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวแก้วตวงค่ะ แล้วก็ที่ตักค่ะ วิธีประกอบมีดังนี้ค่ะ ใบพัด สังเกตว่าใบพัดนะคะ เขาจะมีล็อกค่ะ เนี่ยค่ะ ในโถอย่างนี้นะคะ ใส่ให้ลงล็อกค่ะ ใส่ลงไป แค่นี้ค่ะ จากนั้นค่ะนำโถใส่ตัวเครื่อง สังเกตดูที่ตัวเครื่องนะคะ ด้านในมันจะมีเป็นล็อกค่ะ แล้วก็ที่โถค่ะ จะมีเป็นน็อตแบบนี้ ให้ตัวนี้ใส่ลงล็อกพอดีนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หมุนหานิดนึงแค่นี้ค่ะ จากนั้นปิดฝาค่ะ ฝาลูกค้าจะสังเกตว่ามันจะมีด้านล็อกกับไม่ล็อกนะคะ เวลาเราใส่ค่ะ เราก็หมุนล็อกนิดนึงเพื่อความแน่นนะคะ แค่นี้เองค่ะ เวลาเปิดก็หมุนแบบนี้ เวลาปิดก็อย่างนี้ นะคะ